เราจะเราระวังเรื่องหน้าโมเดลลิ่งนะเดี๋ยวเราไปกดคลิกโดนแล้วมันจะลบ พยายามถ้าจะขยับ robot ก็คืออยู่หน้าของโปรแกรมหรือไม่ก็ home ครับ ไม่ก็โปรแกรมไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไปพลาดไปกดโมเดลลิ่งหลัง แล้วก็หลัง node แล้วก็ลากเมาส์ไปที่ gripper ไม่คลิกซ้ายลากเมาส์ไปลากเมาส์ไป เมาส์ไปหา gripper ลงมาหา gripper กดใหม่กด node ใหม่กด node คลิกซ้ายทีนึง แล้วก็ ลาก gripper โอเค Layout for second conveyor 3,200 for X and 2,200 for Y. 180 80ของค่า A นะครับ เราจะได้ conveyor ตัวที่2เนี่ย เดี๋ยวเราจะให้ robot หยิบชิ้นงาน pick and โอเค Second conveyor at check box for stop not use check box for stopper ที่ แล้วก็ orientation A ลบ180ลบ ต้องใส่ลบ180ถ้าไม่งั้นเราลองเช็ค box stopper ขึ้นมาดูว่า stopper อยู่ฝั่งไหน stopper อยู่ฝั่งไหน เนี่ยได้ Check box for stopper uncheck No, second, second, second. โอเค already sorry. Stopper, check box stopper. Untick. Play simulation. I want to see your box. Where your box? Where your box fit? Block, okay. Double. Okay, reset and play again. Your box fit on conveyor. Just this. Okay, please do PCB command and move PCB. เห็นไหมน้องตัวท้ายก็คือ ตอนนี้มันมีสองตำแหน่ง เมื่อกี้คือตำแหน่งที่
The project is supported by Temasek Foundation, collaboratively organized by ITE and RITC.
The objectives of the SCALE program includes to promote mutual understandings of ASEAN, build cross-cultural network, and develop leadership among the students of the colleges. Another objective is to expose Singapore and ASEAN students to the importance of ASEAN and also the opportunity and the challenges in the ASEAN region.
To conclude, the project aims to promote positive experience of ASEAN students in Singapore, allowing them to establish their network in our region. Thank you.
Thank you.
ครับผมขอแนะนำตัวกันนะครับ ผมนะครับนายพัศกรเทียนขาวครับจากแผนกเทคโนโลยีสารสนเทศครับ วิทยาลัยเทคนิคระยองครับ เป็นหนึ่งใน 20 คนนะครับ ที่ได้เข้าร่วมกับโครงการ Overseas Student Exchange Program ครับ หรืออีกชื่อนะครับก็คือ Scale นะครับ ซึ่งนะครับได้ทำการเข้าร่วมนะครับ ระหว่างวันที่ 17 ถึง 30 กันยายนเมื่อเดือนที่ผ่านมานี้เองครับ
เราได้อะไรจากโครงการนี้ครับ
การไปเรียนที่นี่นะครับใน 2 สัปดาห์ที่เราไปเรียนนะครับ สิ่งที่ได้เรียนรู้มาเลยนะครับนั่นก็คือในเรื่องของ AI ครับ การได้ใช้ mBot ครับแล้วก็ได้เรียนรู้ของ Microcontroller ครับ อย่างเช่น Arduino ในส่วนของ ESP 32 หรือ ESP 826 นั่นเองครับ และเราก็ได้เอา AI นะครับมาควบรวมกับ Microcontroller ครับเพื่อใช้ร่วมกัน และเรายังได้เรียนรู้เรื่องของ Robotic Arm ด้วยครับผม
จากการประเมินแล้วทางประเทศสิงคโปร์เขาพึงพอใจ โครงการนี้ไหมครับ
พึงพอใจเป็นอย่างมากเลยครับ แล้วก็นอกจากสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในห้องเรียนนะครับ เราก็ยังมีการเรียนรู้นอกห้องเรียนอีกมากมายครับ เช่นเรื่องวัฒนธรรมนะครับ การใช้ชีวิตที่นั่น เราได้เรียนรู้เรื่อง ความหลากหลายทางเชื้อชาติครับเข้ามาอยู่รวมๆกัน และใช้ชีวิตร่วมกันได้ครับผม และก็ยังได้ในส่วนของมิตรภาพกลับมาครับจากเด็กนักเรียนสิงคโปร์ที่มอบให้กับทางเรานั่นเองครับ